นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิงอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมมาหูจักกับประวัติความเป็นมาของเมืองกาฬสินธุ์ เมืองดินดำน้ำซุ่มป่ากุมบ่อนคือแข่แกงหางป่านั่งบ่อนคือขางฝ่าลันจักกะจันห้องคือฝ่าลงบนแตกจนจนคนปีบโฮแซวเมืองนี้มีสุแนวแอนละบำลำฟ้อนเพิ่นว่าจังสั่น จังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งอยู่ห่างจากโตกรุงเทพมหานครมาประมาณ510 กิโลเมตรก็เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งในภาคอีสานจากหลักฐานทางโบราณคดีบ่งบอกว่าบริเวณแถบนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่าละวะมาตั้งแต่ก่อนในอดีตซึ่งเคยมีความเจริญทางด้านอารยธรรมมาแล้วประมาณ 1,600 ปี ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ยุคเหล็กตอนปลายราวพุทธศตวรรษที่ 3 ถึงพุทธศตวรรษที่ 7 ได้พบร่องรอยการอยู่อาศัยในหลุมขุดค้นบริเวณโนนเมืองเก่าคือได้ปรากฏภาชนะดินเผาลายเขียนสีแดงบนพื้นคีม เป็นภาชนะที่นิยมใส่กันอย่างแพร่หลายในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายซึ่งมักมีปรากฏในแถบบริเวณแอ่งสกลนครและก็แอ่งโคราชกำหนดช่วงอายุอยู่ในราว 2,200 หรือว่า 1,800 ปีมาแล้ว ในสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นราวพุทธศตวรรษที่ 7 ถึงพุทธศตวรรษที่ 12 ระยะนี้เพิ่นก็หูจักการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้จากเหล็กแล้วก็ได้ผลิตเครื่องประดับสำริดตลอดจนผลิตภาชนะดินเผาในรูปแบบต่างๆ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ก็คือประเพณีการปลงศพซึ่งเปลี่ยนจากการฝังเหย้ามาเป็นการฝังโดยบรรจุกระดูกทั้งโครงหรือโครงกระดูกบางส่วนโดยบ่ผ่านการเผาลงไปในภาชนะดินเผา การปลงศพแบบนี้ถือเป็นประเพณีที่แพร่หลายอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำโขง น้ำชี น้ำมูล ในยุคสมัยทวารวดี ช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 ก็เป็นระยะที่มีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นที่สุด มีการประมาณกันไว้ว่าเมืองฟ้าแดดสงย่างในยุคนั้นมีประชากรราว 3,000 คน โดยได้พบเครื่องมือเครื่องใช้ซึ่งเป็นเครื่องมือเหล็กแล้วก็เครื่องประดับสำริดประเภทแหวนกำไลลูกกระพวน นอกจากนั้นก็ยังพบพ้อลูกปัดสีเขียวอมฟ้ารวมทั้งลูกปัดหินอะเกตแล้วก็หินคาเนเลียน ส่วนภาชนะดินเผาส่วนใหญ่ก็สิเป็นหม้อมีสีสัน แล้วก็ยังพบพ้อเบี้ยดินเผาแบบต่างๆอีกนำก็กล่าวได้ว่าโบราณวัตถุที่พบพ้อเป็นโบราณวัตถุในชั้นเดียวกันกับโบราณวัตถุในวัฒนธรรมทวารวดีที่พบในแหล่งโบราณคดีสมัยทวารวดีในลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีน มีอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นอกจากนี้ก็ยังพบพ้อหลักฐานการจารึกบนพระพิมพ์ดินเผาที่เมืองฟ้าแดดสงย่าง ซึ่งอักษรที่ใส่จารึกบันทึกอักษรนั่นก็เป็นอักษรสมัยหลังปลวะ คือช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 เป็นภาษามอญโบราณ ด้านบนมีเนื้อหากล่าวถึงพระเจ้าอาทิตย์ ส่วนด้านหลังเป็นข้อความสั้นๆ กล่าวแต่เพียงสังเขปว่าพระพิมพ์องค์นี้ปิณยะอุปชายาจารย์ ผู้มีคุณเลื่องลือไกล ซึ่งก็อาจสิแปลความหมายได้ว่าพระพิมพ์องค์นี้ท่านปิณยะอุปชาจารย์ เกจิผู้มีชื่อเสียงเพิ่นได้สร้างขึ้นไว้สำหรับให้สาธุชนได้เอาไปบูชา ในสมัยลพบุรีตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ชุมชนโบราณแห่งนี้ก็ได้เริ่มเปลี่ยนค่านิยมเกี่ยวกับการฝังศพ โดยนิยมการเผาแล้วเก็บใส่โกศดินเผาไปฝังไว้ในศาสนสถาน ซึ่งก็ได้พบพ้อพระอบดินเผาเคลือบสีน้ำตาลอมเขียวที่ภายในอัฐิธาตุบริเวณโนนฟ้าแดด ในสมัยอยุธยาช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 23 ช่วงนี้ชุมชนแห่งนี้ก็ได้เริ่มมีการติดต่อกับชุมชนในภูมิภาคต่างๆ รวมทั้งภาคเหนือของไทยนำ เพราะว่าได้ปรากฏเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์สุยหยวนหมิง ที่เป็นสินค้าสำคัญในบริเวณลุ่มแม่น้ำชีมูลและก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยา สิ่งเหล่านี้ก็ได้ปรากฏอยู่แถบบริเวณเมืองฟ้าแดดสงย่าง ส่วนบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเมืองกาฬสินธุ์นั้น ได้ปรากฏขึ้นในช่วงปีพ.ศ.
2336 ว่าบ้านแก่งสำโรงได้รับการสถาปนาเป็นเมืองกาฬสินธุ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โดยการแยกเอาดินแดนเดิมที่เคยขึ้นต่อเมืองธงศรีภูมิ หรือว่าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2256 ถึงพ.ศ. 2318 ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของจังหวัดกาฬสินธุ์ในยุคนั้นสมัยนั้น หลังจากที่ท้าวสมพมิตรเพิ่นได้อพยพหลบภัยมาจากทางดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทางเมืองศรีสัตนาคณหุตล้านช้าง ล่มขาวเวียงจันทน์พุ่นละครับพร้อมไพร่พลมาตั้งบ้านเฮือนอยู่ริมแม่น้ำปาวเอิ่นว่าบ้านแก่งสำโรงและก็ได้รับการซอยเหลือจากพระขัตติยวงศาศรีลังธนศรีลังกูล เจ้าเมืองร้อยเอ็ดซึ่งเพิ่นเป็นพญาติอันมีเชื้อสายเจ้านายจากราชวงศ์ล้านช้างบุตรหลานของเจ้าแก้วมงคลแห่งเมืองธงศรีภูมิ จากนั้นก็ได้นำเครื่องราชบรรณาการเข้าถวายสวามิภักดิ์ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต่อมาก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้ายกฐานะบ้านแก่งสำโรงขึ้นเป็นเมืองแล้วก็ได้รับพระราชทานนามว่าเมืองกาฬสินธุ์ การแปลว่าดำสินแปลว่าน้ำ กาฬสินธุ์จังแปลความหมายได้ว่า น้ำดำในที่นี้น้ำดำก็หมายถึงน้ำที่ใสสะอาดจนเหลียวเห็นดินข้างล่างเป็นสีดำซึ่งดินดำก็บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ที่สุด ทั้งนี้ก็ยังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ท้าวสมพมิตรเป็นพระยาชัยสุนทร ครองเมืองกาฬสินธุ์เป็นคนแรก ในเวลาต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2437 เมื่อพญาชัยสุนทรเฒ่าเกเป็นเจ้าเมือง มีการเปลี่ยนรูปแบบการปกครองที่ให้เจ้าเมืองปกครองขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานครมาเปลี่ยนรูปแบบการปกครองแบบเทศาภิบาลมีมณฑลจังหวัดอำเภอตำบล แล้วก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าตั้งให้เมืองร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดบรรดาหัวเมืองต่างๆให้ยุบเป็นอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จึงกลายเป็นอำเภออุทัยกาฬสินธุ์ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่1สิงหาคมปีพุทธศักราช 2456 ก็ได้มีโปรดเกล้ายกฐานะจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้นเป็นมณฑลยกฐานะอำเภออุทัยกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นต่อมณฑลร้อยเอ็ดให้มีอำนาจปกครองอำเภออุทัยกาฬสินธุ์อำเภอสหัสขันธ์อำเภอกุชินารายณ์อำเภอกำมะลาไสยอำเภอย่างตลาดโดยให้พระพิรมบุรีรักษ์เป็นปลัดมณฑลประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาได้เกิดข้าวยากหมากแพงเศรษฐกิจของประเทศตกต่ำการเงินฝืดเคืองจำเป็นต้องยุบจังหวัดต่างๆลงเพื่อให้เกิดความสมดุลกับรายได้ของประเทศ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ถูกยุบลงเป็นอำเภอ ให้มาขึ้นกับจังหวัดมหาสารคามเมื่อวันที่18กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2474 แล้วก็ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งอัฐเปสนสรวดีเป็นข้าหลวงประจำจังหวัดมหาสารคาม ขั้นเมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารแห่งราชอาณาจักรสยามเมื่อปีพ.ศ. 2476 จังได้ยกเลิกมณฑล วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2490 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ปีพ.ศ. 2490 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2490 มาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดกาฬสินธุ์มีอาณาเขตด้านทิศเหนือจดกับจังหวัดอุดรธานีและก็จังหวัดสกลนคร ฝั่งด้านทิศตะวันออกจดกับจังหวัดมุกดาหาร ฝั่งด้านทิศใต้จดจังหวัดร้อยเอ็ดและก็จังหวัดมหาสารคาม ฝั่งด้านทิศตะวันตกจดจังหวัดมหาสารคามและก็เขตของจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 18 อำเภอ มี 135 ตำบล 1,584 หมู่บ้าน ก็มีอำเภอเมืองกาฬสินธุ์มี 17 ตำบล อำเภอหน้ามนมี 5 ตำบล อำเภอกำมะลาไสยมี 8 ตำบล อำเภอร่องคำมี 3 ตำบล อำเภอกุชินารายณ์มี 12 ตำบล อำเภอเขาวงมี 6 ตำบล อำเภอย่างตลาดมี 15 ตำบล อำเภอห้วยเม็กมี 9 ตำบล อำเภอสหัสขันธ์มี 8 ตำบล อำเภอทาคันโทมี 6 ตำบล อำเภอหนองกรุงศรีมี 9 ตำบล อำเภอสมเด็จมี 8 ตำบล อำเภอคำม่วงมี 6 ตำบล อำเภอห้วยเพิงมี 4 ตำบล อำเภอสามชัยมี 4 ตำบล อำเภอนาคูมี 5 ตำบล อำเภอดอนจานมี 3 ตำบล อำเภอของชัยมี 5 ตำบล หลวงพ่อองค์ดำลือเรื่อง
หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง
เมืองฟ้าแดดสงย่าง
เมืองฟ้าแดดสงยาง
โปงล่างเลิศล้ำ
โปงลางเลิศล้ำ
วัฒนธรรมผู้ไทย
วัฒนธรรมผู้ไท
ผาไหมแพร่ว่า
ผ้าไหมแพรวา
ผาเสวยผู้พ่าน
ผาเสวยภูพาน
มหาท่านลำปาว
มหาทานลำปาว
ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
คำขวัญของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ใบบุญได้นำเอาประวัติเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของพี่น้องชาวกาฬสินธุ์มาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังแล้วก็สิได้อำลาล่ะครับ ฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ